กลยุทธ์คิดเหนือคน 7 กลยุทธ์ของคนฉลาดที่ทำให้รวยเร็ว เมื่อครั้งนักปราชญ์ชาวจีนท่านหนึ่ง เดินทางผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาพบชายสองคนนั่งอยู่ริมแม่น้ำ คนแรกกำลังตักน้ำด้วยกะลามะพร้าว ส่วนอีกคนหนึ่งกำลังสานตะกร้าไม้ไผ่ นักปราชญ์เข้าไปถามว่า ท่านทั้งสองมีความฝันอย่างไร ชายคนแรกตอบว่า ข้าต้องการเงินทองมากมายเพื่อซื้อที่ดิน ชายคนที่สองตอบว่า ข้าต้องการสร้างระบบชลประทานให้คนทั้งหมู่บ้านใช้น้ำได้สะดวก 10 ปีผ่านไป นักปราชญ์กลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกครั้ง ชายคนแรกยังคงนั่งตักน้ำอยู่ริมแม่น้ำ ส่วนชายคนที่สองกลายเป็นคนร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน เพราะระบบชลประทานที่เขาสร้างไว้ทำให้ผู้คนยินดีจ่ายเงินเพื่อใช้น้ำ และเขายังได้รับความเคารพนับถือจากทุกคน นี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่แค่ต้องการรวย กับคนที่รู้วิธีทำให้รวย กลยุทธ์ที่ 1 เปลี่ยนมุมมองจากทำงานหาเงิน เป็นสร้างระบบที่ทำเงิน คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในกรงที่มองไม่เห็น กรงนั้นชื่อว่าการแลกเวลากับเงิน พวกเขาตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อไปทำงาน ขายแรงงาน ขายเวลา ขายความรู้ของตัวเอง แล้วได้เงินเดือนกลับมา วนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิต สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจก็คือ วันหนึ่งมีเพียง 24 ชั่วโมง และร่างกายมนุษย์มีข้อจำกัด ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหน เงินที่ได้ก็มีเพดานอยู่แล้ว คนฉลาดไม่เดินบนเส้นทางนี้ พวกเขาถามตัวเองว่า เราจะสร้างอะไรที่ทำงานแทนเราได้บ้าง อาจเป็นธุรกิจที่มีพนักงานดำเนินแทน อาจเป็นเว็บไซต์ที่ขายสินค้าตลอด 24 ชั่วโมง อาจเป็นหนังสือที่เขียนไว้ครั้งเดียว แต่ขายได้เรื่อยๆ หรืออาจเป็นการลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้แบบไม่ต้องทำงาน นึกถึงคนขายน้ำมะพร้าว เขาต้องคอยปั่นน้ำมะพร้าวทั้งวัน ร้อน เหนื่อย เหงื่อไหล ขายได้สักถ้วยก็ได้เงินสักถ้วย แต่คนฉลาดจะคิดว่า ถ้าเราสร้างโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวบรรจุกระป๋อง จ้างคนมาทำ ขายให้ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ เราจะได้เงินจากทุกกระป๋องที่ขายออกไป โดยไม่ต้องคอยปั่นเองทั้งวัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ระบบหรือกลไก ที่ทำงานแทนคุณได้ แม้ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับ แต่คำถามที่สำคัญคือ จะเริ่มสร้างระบบได้อย่างไร เมื่อตอนนี้เรายังไม่มีเงินทุนมากพอ คำตอบอยู่ที่การเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่สุด เริ่มจากสิ่งที่ใช้ทุนน้อยหรือไม่ใช้ทุนเลย ในยุคนี้เทคโนโลยีเปิดโอกาสให้คนธรรมดาสร้างระบบได้ง่ายขึ้น คุณสามารถสร้างเนื้อหาออนไลน์ที่คนดูได้ตลอดเวลา สร้างสินค้าดิจิทัลที่ขายได้ไม่จำกัด หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆ ที่ใช้ทุนน้อยแต่มีศักยภาพเติบโตได้มหาศาล สิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนคิด จากการมองหาวิธีหาเงินเพิ่ม ไปเป็นการมองหาวิธีสร้างสิ่งที่ทำเงินให้คุณ
กลยุทธ์ที่ 2 เข้าใจว่าปัญหาคือทองคำที่ยังไม่ขุด นักปราชญ์อีกท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ในที่ที่คนส่วนใหญ่มองเห็นอุปสรรค คนฉลาดมองเห็นโอกาส ทุกปัญหาที่มีคนเจอ ทุกความลำบากที่มีคนต้องเผชิญ ล้วนเป็นโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง ลองนึกภาพดูว่า เมื่อ100 ปีก่อน คนต้องเดินทางไกลเพื่อซื้อของจากตลาด นั่นคือปัญหา คนฉลาดเห็นปัญหานี้ จึงสร้างร้านค้าในละแวกบ้านทำให้คนไม่ต้องเดินทางไกล ต่อมาปัญหาคือร้านค้าปิดกลางคืน คนฉลาดจึงสร้างร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ปัญหาถัดมาคือ คนยังต้องออกจากบ้านไปซื้อของ คนฉลาดจึงสร้างระบบสั่งของออนไลน์ส่งถึงบ้าน คุณเห็นไหมว่าทุกธุรกิจที่ประสบความสำเร็จล้วนเกิดจากการแก้ปัญหาของคนจำนวนมาก ยิ่งปัญหาใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งมีคนเจอปัญหานั้นมากเท่าไหร่ โอกาสในการสร้างความร่ำรวยก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามปัญหาที่อยู่รอบตัว พวกเขาบ่นว่าการจราจรติดมาก แต่ไม่เคยคิดว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจ อาจเป็นแอปที่ช่วยคนเลือกเส้นทาง อาจเป็นบริการจักรยานให้เช่า หรืออาจเป็นระบบรถร่วมที่ช่วยลดจำนวนรถบนท้องถนน คนฉลาดเดินไปในชีวิตประจำวันด้วยสายตาที่แตกต่าง พวกเขามองหาปัญหาอยู่ตลอดเวลา และถามตัวเองว่า มีคนอื่นเจอปัญหานี้บ้างไหม ถ้ามีเราจะแก้ปัญหานี้ให้พวกเขาได้อย่างไร เคล็ดลับสำคัญคือต้องฟังให้ดี ฟังคนบ่น ฟังคนแสดงความไม่พอใจ ฟังคนพูดว่า เหนื่อยจัง ลำบากจัง น่าจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ ทุกประโยคเหล่านี้คือสัญญาณบอกว่ามีโอกาสทางธุรกิจรออยู่ ยิ่งไปกว่านั้น คนฉลาดไม่เพียงแต่มองหาปัญหา แต่พวกเขายังมองหาปัญหาที่ตัวเองก็เคยเจอด้วย เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาเข้าใจปัญหานั้นลึกซึ้ง รู้ว่าคนที่เจอปัญหานั้นรู้สึกอย่างไร และสามารถสร้างวิธีแก้ปัญหาที่ตรงจุดได้ ลองมองรอบตัวคุณเดี๋ยวนี้ มีอะไรที่คุณรู้สึกลำบาก รู้สึกไม่สะดวก หรือรู้สึกว่าควรจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ นั่นอาจเป็นทองคำก้อนถัดไปของคุณก็ได้
กลยุทธ์ที่ 3 เรียนรู้ศิลปะแห่งการคูณคุณค่า ไม่ใช่แค่เพิ่มเวลา สมมุติว่ามีช่างไม้สองคน คนแรกทำโต๊ะได้วันละหนึ่งตัว ขายได้ 5,000 บาท เขาทำงานหนักมากขึ้น จนสามารถทำได้วันละสองตัว รายได้เพิ่มเป็น 10,000 บาทต่อวัน แต่ร่างกายเริ่มทรุดโทรมเหนื่อยล้า และไม่สามารถทำแบบนี้ไปได้ตลอด ช่างไม้คนที่สองคิดต่าง เขาใช้เวลา 6 เดือน ศึกษาการออกแบบโต๊ะที่มีเอกลักษณ์พิเศษ สวยงามไม่เหมือนใคร จนสามารถขายโต๊ะตัวละ 30,000 บาท แม้จะทำได้เพียงสัปดาห์ละตัว แต่รายได้ของเขากลับสูงกว่า และยังมีเวลาพักผ่อนอีกด้วย นี่คือความแตกต่างระหว่างการเพิ่มปริมาณกับการเพิ่มคุณค่า คนส่วนใหญ่พยายามทำงานหนักขึ้น ทำมากขึ้น ทำเร็วขึ้น แต่ลืมไปว่ามีวิธีที่ดีกว่า นั่นคือการทำให้สิ่งที่ตัวเองทำมีคุณค่ามากขึ้น ผู้คนยินดีจ่ายเงินมากขึ้น เมื่อพวกเขาได้รับคุณค่าที่มากขึ้น ไม่ใช่เมื่อได้รับสินค้าจำนวนมากขึ้น ลองคิดดูว่า ร้านอาหารธรรมดาขายข้าวผัดจานละ 40 บาท ร้านหรูขายข้าวผัดจานละ 300 บาท วัตถุดิบอาจไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่ร้านหรูสร้างคุณค่าเพิ่มด้วยบรรยากาศที่ดี การตกแต่งที่สวยงาม การบริการที่เลิศ และประสบการณ์ที่น่าจดจำ คนฉลาดเข้าใจหลักการนี้ดี พวกเขาไม่ถามว่าเราจะทำอะไรได้มากขึ้นอย่างไร แต่ถามว่าเราจะทำให้สิ่งที่เราทำมีคุณค่ามากขึ้นได้อย่างไร วิธีคูณคุณค่ามีหลาย ๆ บางครั้งคือการเพิ่มความเชี่ยวชาญพิเศษที่ไม่มีใครเหมือน บางครั้งคือการสร้างแบรนด์ที่คนไว้วางใจ บางครั้งคือการรวมหลายสิ่งเข้าด้วยกันจนได้ประสบการณ์ที่สมบูรณ์ หรือบางครั้งก็คือการแก้ปัญหาที่ยากจนคนอื่นทำไม่ได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง พวกเขาอาจใช้เวลาทำงานเท่าคนทั่วไป แต่ได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าหลายเท่า เพราะความเชี่ยวชาญของพวกเขามีคุณค่าสูง หมอผ่าตัดหัวใจที่มีชื่อเสียงทำงานไม่ได้มากกว่าหมอทั่วไป แต่ได้รับค่าตอบแทนสูงกว่า เพราะทักษะของเขาหายาก มีคุณค่า และช่วยชีวิตคนได้ คำถามที่คุณควรถามตัวเองคือ สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ มีคุณค่าแค่ไหน และจะทำให้มีคุณค่ามากขึ้นได้อย่างไร บางทีคุณอาจต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ บางทีคุณอาจต้องสร้างความแตกต่างให้ตัวเอง หรือบางทีคุณอาจต้องรวมสิ่งที่คุณทำได้หลายอย่างเข้าด้วยกัน จนได้ข้อเสนอที่ไม่มีใครเหมือน จำไว้ว่าเวลาของคุณมีจำกัด แต่คุณค่าที่คุณสร้างได้นั้นไม่มีขีดจำกัด
กลยุทธ์ที่ 4 เข้าใจจิตวิทยาของการให้ก่อนรับ
มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งว่า มีพ่อค้าสองคนขายส้มอยู่ในตลาด พ่อค้าคนแรกตะโกนขายด้วยเสียงดัง ส้มหวานส้มสดมาซื้อเร็ว คนที่เดินผ่านไปมาต่างเดินผ่านไปโดยไม่สนใจ พ่อค้าคนที่สองทำต่าง เขาหั่นส้มเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแจกให้คนที่เดินผ่านไปมาชิม เมื่อคนได้ลองชิมแล้วรู้ว่าหวานจริง พวกเขาก็ซื้อส้มจากเขาเป็นกิโลกิโล ในที่สุด พ่อค้าคนที่สองขายส้มได้มากกว่าเป็น10เท่า นี่คือหลักการสำคัญที่คนฉลาดเข้าใจดี นั่นคือ ให้ก่อน แล้วจึงจะได้รับ คนเรามีธรรมชาติที่ต้องการตอบแทนเมื่อได้รับสิ่งดีๆมา ในทางจิตวิทยาเรียกว่ากฎแห่งการตอบแทน เมื่อใครทำดีกับเรา เราจะรู้สึกอยากทำดีตอบ แต่คนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม พวกเขาต้องการขายสินค้า ต้องการรับเงิน ต้องการผลประโยชน์ทันที โดยไม่เคยคิดจะให้อะไรก่อน ผลที่ได้คือ ลูกค้าไม่ไว้วางใจ ไม่รู้สึกผูกพัน และไม่อยากซื้อของจากพวกเขา คนฉลาดเข้าใจว่า ในระยะสั้น การให้อาจดูเหมือนเสียเปรียบ แต่ในระยะยาวมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เมื่อคุณให้คุณค่าแก่คนอื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คุณกำลังสร้างความไว้วางใจ สร้างชื่อเสียง และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง สิ่งเหล่านี้จะกลับมาหาคุณในรูปแบบของโอกาสทางธุรกิจ ลูกค้าที่ภักดี และรายได้ที่ยั่งยืน ดูตัวอย่างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ พวกเขาให้ความรู้ฟรี ให้เนื้อหาที่มีคุณภาพฟรี ให้คำปรึกษาฟรี ให้ตัวอย่างสินค้าฟรี เมื่อผู้คนได้รับคุณค่าจากสิ่งเหล่านี้ พวกเขาจะกลับมาซื้อสินค้าจริงในภายหลัง และยังบอกต่อให้คนอื่นรู้จักอีกด้วย หลักการนี้ใช้ได้ทุกธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือใหญ่ ถ้าคุณเป็นนักเขียนให้บทความที่มีคุณภาพฟรี แล้วคนจะซื้อหนังสือของคุณ ถ้าคุณเป็นโค้ชให้คำแนะนำที่มีคุณค่าฟรี แล้วคนจะจ้างคุณเป็นโค้ชส่วนตัว ถ้าคุณขายสินค้าให้บริการที่เหนือความคาดหวังฟรี แล้วคนจะกลับมาซื้อซ้ำและบอกต่อ สิ่งสำคัญคือต้องให้อย่างจริงใจ ไม่ใช่ให้เพื่อหวังผลตอบแทนทันที คนรู้สึกได้เมื่อใครให้ด้วยเงื่อนไข และมันจะทำให้เกิดผลตรงกันข้าม ให้เพราะคุณต้องการให้ ให้เพราะคุณเชื่อในคุณค่าของสิ่งที่คุณมี และให้แบบไม่คาดหวัง แล้วสิ่งดีๆ จะกลับมาหาคุณมากกว่าที่คุณคิด
กลยุทธ์ที่ 5 รู้จักใช้เวลาเป็นพันธมิตร ไม่ใช่ศัตรู
นักปราชญ์เคยกล่าวไว้ว่า คนส่วนใหญ่ประเมินคุณค่าของการกระทำในระยะสั้น คนฉลาดประเมินคุณค่าของการกระทำในระยะยาว ลองนึกภาพว่ามีต้นไม้สองต้น ต้นแรกเป็นต้นผักบุ้ง ปลูกแล้วเก็บเกี่ยวได้ภายใน2 สัปดาห์ ได้ผลผลิตเร็ว แต่ขายได้ราคาถูก และต้องปลูกซ้ำบ่อยๆ ต้นที่สองเป็นต้นไม้มีค่า ใช้เวลา 10 ปีกว่าจะโต แต่เมื่อโตเต็มที่แล้วขายได้ในราคาหลักล้าน และยังให้ผลไม้กินได้ทุกปี คนส่วนใหญ่เลือกปลูกผักบุ้งเพราะได้ผลเร็ว คนฉลาดเลือกปลูกทั้งผักบุ้งและไม้มีค่า พวกเขาใช้ผักบุ้งเลี้ยงชีวิตในระหว่างที่รอไม้มีค่าโต ในการสร้างความมั่งคั่ง เวลาคือปัจจัยที่ทรงพลังที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น พวกเขาต้องการเงินเร็ว ต้องการความสำเร็จเร็ว จึงเลือกทำสิ่งที่ได้ผลทันที แม้ผลที่ได้จะเล็กน้อยและไม่ยั่งยืน คนฉลาดคิดต่าง พวกเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดต้องใช้เวลา พวกเขายอมเสียสละในวันนี้เพื่อผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต พวกเขาลงทุนเวลาเรียนรู้ทักษะที่จะทำให้พวกเขาหาเงินได้มากขึ้นในอนาคต พวกเขาสร้างธุรกิจที่อาจไม่ได้กำไรในปีแรก แต่จะทำกำไรมหาศาลในปีที่ 10 พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่อาจไม่ได้ประโยชน์ทันที แต่จะเปิดโอกาสมากมายในภายหลัง หลักการสำคัญคือการทำสิ่งที่มีผลสะสม ผลสะสมคือสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยในวันนี้ แต่เมื่อทำซ้ำๆเรื่อยๆ จะกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ในอนาคต การอ่านหนังสือวันละ10หน้าดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ใน 1 ปีคุณจะอ่านหนังสือจบ 18 เล่ม ใน 10 ปีจะเป็น 180 เล่ม ความรู้ที่สะสมจะทำให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่หาเงินได้มากกว่าคนทั่วไป การออมเงินเดือนละ 2,000 บาทดูเหมือนน้อย แต่ถ้านำไปลงทุนด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปี ใน 20 ปี คุณจะมีเงินมากกว่า1,500,000 บาท คนฉลาดไม่รีบร้อน พวกเขาเข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ไม่เกิดในชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอ พวกเขายอมทนรอ ทนทำ และเชื่อในกระบวนการ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยอมแพ้เพราะไม่เห็นผลทันที คำถามที่ควรถามตัวเองคือ สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่วันนี้ จะสร้างผลสะสมที่ดีในอีก 5 ปี 10 ปี 20 ปีข้างหน้าหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยน
กลยุทธ์ที่ 6 เข้าใจพลังของการเชื่อมโยงคนมากกว่าการสะสมเงิน มีเรื่องเล่าว่า ในยุคโบราณ มีพ่อค้าคนหนึ่งร่ำรวยมาก เขามีทองคำเต็มห้อง มีที่ดินมากมาย แต่ไม่มีใครเคารพนับถือ เมื่อธุรกิจของเขาล้มเหลว ไม่มีใครยื่นมือช่วยเหลือ เขาจบชีวิตด้วยความโดดเดี่ยว มีพ่อค้าอีกคนหนึ่งไม่ร่ำรวยเท่า แต่เขาเป็นคนใจดี ช่วยเหลือคนอื่นเสมอ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน เมื่อธุรกิจของเขาประสบปัญหา เพื่อนค้าและคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือต่างพากันมาช่วย ธุรกิจของเขาจึงผ่านวิกฤตได้ และกลับมาเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเดิม นี่คือความจริงที่คนฉลาดเข้าใจดี ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่อยู่ที่คนที่เรารู้จัก ที่เราสร้างความสัมพันธ์ไว้ และที่ไว้วางใจเรา ในโลกยุคนี้ โอกาสส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการค้นหาด้วยตัวเอง แต่เกิดจากคนที่รู้จักแนะนำให้ งานที่ดีมักได้มาจากคนรู้จักบอกต่อ ลูกค้ารายใหญ่มักได้มาจากคนรู้จักแนะนำ หุ้นส่วนธุรกิจที่ดีมักพบได้จากเครือข่ายที่มีอยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามเรื่องนี้ พวกเขามุ่งเน้นแต่การทำงานหนัก เก็บเงิน สะสมทรัพย์สิน โดยลืมไปว่าการสร้างความสัมพันธ์กับคนที่เหมาะสม อาจมีค่ามากกว่าเงินนับล้าน คนฉลาดลงทุนในความสัมพันธ์ เหมือนกับการลงทุนในสินทรัพย์ พวกเขาใช้เวลาพบปะผู้คน สร้างเครือข่าย ช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนทันที และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ เมื่อเวลาผ่านไป เครือข่ายนี้จะกลายเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า การสร้างความสัมพันธ์ไม่ใช่การใช้ประโยชน์ ไม่ใช่การเข้าหาคนเพื่อต้องการอะไรบางอย่าง แต่เป็นการสร้างคุณค่าให้แก่กันและกัน เป็นการแบ่งปัน ช่วยเหลือ และเติบโตไปด้วยกัน การสร้างเครือข่ายที่ดีมีศิลปะหลายอย่าง ต้องเป็นคนที่ให้ก่อนขอ ต้องจริงใจและสนใจคนอื่นอย่างแท้จริง ต้องสร้างคุณค่าให้คนที่รู้จัก ต้องติดตามและรักษาความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ และต้องเชื่อมโยงคนที่เหมาะสมเข้าหากัน เพื่อสร้างคุณค่าร่วมกัน คนที่รวยที่สุดในโลกมักเป็นคนที่มีเครือข่ายกว้างที่สุด รู้จักคนมากที่สุด และได้รับความไว้วางใจมากที่สุด พวกเขาไม่ได้รวยเพราะทำงานหนักที่สุด แต่รวยเพราะรู้จักคนที่เหมาะสม อยู่ในที่ที่เหมาะสม และสร้างความร่วมมือที่เหมาะสม ดังนั้น อย่ามัวแต่มุ่งหน้าทำงาน จนลืมยกหัวขึ้นมองคนรอบข้าง เพราะบางที คนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณในงานเลี้ยง อาจเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ คนที่คุณช่วยเหลือวันนี้ อาจกลับมาเปิดโอกาสมหาศาลให้คุณในวันหน้า
กลยุทธ์ที่ 7 เรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ดี เพื่อรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นักปราชญ์คนหนึ่งเล่าว่า เขาเห็นนักธุรกิจสองคน คนแรกทำธุรกิจหลายอย่าง ร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า ร้านขายของชำ ร้านซ่อมรถ ทุกอย่างทำไปหมด แต่ไม่มีอะไรประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะเขากระจายความสนใจไปหมด
นักธุรกิจคนที่สองทำเพียงอย่างเดียว เขาเลือกทำร้านอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ทำจนเป็นเลิศ จนกลายเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในเมือง มีคนต่อแถวยาวเพื่อมาทาน ในที่สุดเขาขยายเป็นเครือข่ายใหญ่ และร่ำรวยกว่านักธุรกิจคนแรกหลายเท่า นี่คือบทเรียนสำคัญที่คนฉลาดเรียนรู้ แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ นั่นคือพลังของการมีสมาธิจดจ่อ ในโลกที่เต็มไปด้วยโอกาส การปฏิเสธกลายเป็นทักษะที่สำคัญกว่าการรับ คนส่วนใหญ่กลัวที่จะปฏิเสธ พวกเขากลัวพลาดโอกาส กลัวเสียเวลาที่ลงทุนไป จึงพยายามทำทุกอย่าง รับงานทุกงาน ไล่จับโอกาสทุกโอกาส ผลที่ได้คือ พลังงานกระจัดกระจาย ไม่มีอะไรสำเร็จอย่างแท้จริง และรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา คนฉลาดทำตรงกันข้าม พวกเขาเลือกอย่างระมัดระวัง ปฏิเสธสิ่งที่ดี เพื่อมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเขารู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำหลายอย่างพอใช้ แต่มาจากการทำสักอย่างหนึ่งให้เยี่ยมยอด ลองคิดดูว่าถ้าคุณมีเงิน 100,000 บาท คุณจะเอาไปลงทุนในหุ้น 100 บริษัท บริษัทละ1,000 บาท หรือจะศึกษาอย่างถี่ถ้วน แล้วเลือกลงทุนในบริษัทที่ดีที่สุดสัก 5 บริษัท บริษัทละ 20,000 บาท ทางเลือกที่ 2 มักให้ผลตอบแทนดีกว่า เพราะคุณสามารถศึกษาเจาะลึกและติดตามได้อย่างใกล้ชิด หลักการนี้ใช้ได้กับทุกด้านของชีวิต ในการทำงาน อย่าพยายามทำงานทุกประเภท จงเลือกทำในสิ่งที่คุณเก่งที่สุด และมีโอกาสสูงที่สุด ในการลงทุน อย่ากระจายเงินไปหมด จงเลือกสิ่งที่คุณเข้าใจและมั่นใจจริง ๆ ในการสร้างธุรกิจ อย่าพยายามขายทุกอย่าง จงเลือกขายสิ่งที่ทำได้ดีที่สุด ความยากของเรื่องนี้อยู่ที่การปฏิเสธ โดยเฉพาะเมื่อสิ่งที่ปฏิเสธดูดี ดูน่าสนใจ หรือดูเหมือนจะเป็นโอกาส แต่คนฉลาดรู้ว่าการยอมรับทุกอย่างเท่ากับการไม่ได้อะไรเลย มีคำถามง่ายๆ ที่ช่วยตัดสินใจได้ว่าควรรับหรือปฏิเสธ นั่นคือ ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้ ฉันควรปฏิเสธ หรืออีกวิธีคือถามว่า ถ้าฉันมุ่งเน้นไปที่สิ่งนี้ ฉันจะต้องเสียโอกาสอะไรไป ถ้าสิ่งที่เสียไปมีค่ามากกว่าสิ่งที่ได้มา ก็ควรปฏิเสธ คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่ทำมากที่สุด แต่เป็นคนที่เลือกทำสิ่งที่ใช่ที่สุด พวกเขาปฏิเสธโอกาส 99 เพื่อมุ่งเน้นไปที่โอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จำไว้ว่าเวลาและพลังงานของคุณมีจำกัด การใช้มันไปกับสิ่งที่ดีพอใช้ หมายความว่าคุณกำลังเสียโอกาสที่จะใช้มันกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นจงกล้าปฏิเสธ กล้าปล่อยวาง และกล้าเลือก เพื่อคุณจะได้มีพื้นที่สำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง เมื่อเราย้อนกลับไปดูทั้ง 7 กลยุทธ์ จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคนิคหรือวิธีการ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด เปลี่ยนมุมมอง และเปลี่ยนแปลงความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับความมั่งคั่ง
คนที่ยังไม่รวยมักคิดว่าความรวยมาจากโชคชะตา มาจากการเกิดในครอบครัวที่ดี หรือมาจากการทำงานหนัก แต่คนที่รวยจริงรู้ว่าความรวยมาจากการคิดต่าง ทำต่าง และเลือกต่างจากคนส่วนใหญ่ พวกเขาเลือกที่จะสร้างระบบแทนการขายแรงงาน เลือกที่จะมองหาปัญหาแทนการบ่น เลือกที่จะเพิ่มคุณค่าแทนการเพิ่มปริมาณ เลือกที่จะให้ก่อนรับ เลือกที่จะรอคอยผลสะสมแทนการต้องการผลทันที เลือกที่จะสร้างความสัมพันธ์แทนการสะสมเงิน และเลือกที่จะมีสมาธิจดจ่อแทนการทำทุกอย่าง สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกกลยุทธ์เหล่านี้ใช้ได้จริงและเริ่มต้นได้ทันที ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือน้อย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด คุณสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มจากการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะสร้างระบบอะไรได้บ้าง แม้จะเล็กน้อย ฉันเห็นปัญหาอะไรรอบตัวที่ฉันสามารถแก้ได้ ฉันจะเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่ฉันทำได้อย่างไร วันนี้ฉันจะให้อะไรแก่คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ฉันกำลังทำอะไรที่จะสร้างผลสะสมในระยะยาว ฉันจะสร้างความสำคัญที่ดีกับใครได้บ้าง และฉันควรปฏิเสธอะไรเพื่อมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุด ความมั่งคั่งไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นผลพลอยได้จากการใช้ชีวิตอย่างฉลาด คิดอย่างถูกต้อง และกระทำอย่างสม่ำเสมอ มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เมื่อคุณใช้หลักการเหล่านี้อย่างจริงจัง ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะพบว่าตัวเองอยู่บนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมว่าความรวยที่แท้จริงไม่ได้วัดที่ตัวเลขในบัญชีธนาคารเพียงอย่างเดียว แต่วัดที่อิสรภาพในการเลือก ความสงบในจิตใจ สุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และความสามารถในการสร้างคุณค่าให้แก่ผู้อื่นและสังคม เมื่อคุณมุ่งสร้างความรวยในความหมายที่กว้างขวางนี้ เงินทองจะติดตามมาเอง เพราะคนที่มีคุณค่าในตัวเอง สร้างคุณค่าให้ผู้อื่น และใช้ชีวิตอย่างมีหลักการ ย่อมได้รับผลตอบแทนที่สมควรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเดินทางพันไมล์เริ่มต้นโดยก้าวแรก วันนี้คือวันที่คุณก้าวแรกไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ด้วยการหวังว่าจะรวยเร็ว แต่ด้วยการเริ่มคิดและทำอย่างคนฉลาด อย่างต่อเนื่อง และอย่างมีสติ ขอให้ทั้ง 7 กลยุทธ์นี้เป็นเข็มทิศนำทางคุณไปสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง อิสระ และมีคุณค่าอย่างแท้จริง
ภารกิจต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น กดติดตามแล้วเตรียมตัวให้พร้อม